Listen to me, sis. Don't be delulu. ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเอง ยอมรับความจริงอ่ะเรารู้และมาถึงข้อนี้แล้ว like it's my comfort zone before searching for other people to love you. Doing this is not calling self love. เขาบอกว่าอย่าไปแบบเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเรา มันก็จะต้องเป็นแบบเนี้ยเนาะ เธอต้องเข้มแข็งโหยหาหรือว่าต้องโพสต์ฉันโสดนะเรากำลังขาดสิ่งนี้ แล้วเราก็จะดึงดูดความขาดกลับมาอีก จะเยียวยาจาก situationship ได้สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่เรา สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Saravkx Channel กันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกีอีกแล้ว เราจะมาใน topic ที่จึกอยู่วิธีเยียวยาตัวเองออกจาก situationship ได้อย่างไร วันนี้เรามาแปลกนิดนึงมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าเราคิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาแชร์กับเพื่อนๆได้ มันเป็นประสบการณ์ตรงของเราอีกแล้ว เขาบอกเลยว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เรานำมาพูดคุยกับเพื่อนๆในช่องของเรานี้นะ เป็นประสบการณ์ของเราสิ่งที่เราพบเจอเองในชีวิต ก็จะพยายามรวบรวมเอามาอะไรที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงความสัมพันธ์กันดีกว่า ในทุกๆวันนี้นะคะ On this day and age, we have so many status, let's say it like that. One is single, in relationship, open relationship, casual dating, one night stand, friend with benefit. Situationship ก็เป็นหนึ่งใน status เหล่านั้นด้วยนะคะ Disclaimer ส่วนตัวเราแล้วนะคะ ขอบคุณในทุกๆความสัมพันธ์ในทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ได้สอนให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้กับตัวเอง แล้วได้มาอยู่ในจุดๆนี้ในตรงนี้แล้วก็เป็นตัวเราในทุกวันนี้นะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอค่ะ เราจะเอาตัวเองออกมาจาก situationship ทำอย่างไรนะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไม่รู้ว่า situationship คืออะไร เราเข้าใจว่า situationship เนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่คล้ายคลึงกับ relationship. When you are in a situationship, you kind of like sticking to one person, you seeing that person consistently, but you are nothing to each other. Like you are not boyfriend girlfriend, so you don't have a status between each other. You just like, oh, I have this person, this person I am spending the most time with or like talking to all the time, all day, share things together, do stuff together as like the boyfriend girlfriend, but you are not. นั่นเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนจะดี แต่เอาเข้าจริงแล้วมันค่อนข้างที่จะ mess up with your brains and with your mentally draining การที่อยู่ใน situationship เนี่ย อย่างที่เราบอกว่าเรารู้สึกว่ามัน mess up กับความรู้สึกของเราก็คือใจหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกดีที่มีอีกคนนึงอยู่ ส่วนอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าแล้วทำไมมันไม่เดินหน้าไปไหนสักที เมื่อเวลาผ่านไป เริ่มรู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่แล้ว เราจะยืนอยู่จุดนี้ตลอดไปไม่ได้ เราให้เกียรติตัวเองมากพอหรือยัง นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆใช่ไหม กับการที่เรามาอยู่ในจุดนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี หรือเขาทำให้เรารู้สึกด้อยค่าหรืออะไรใดๆ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็คู่ควรกับความสัมพันธ์ที่เราต้องการ นั่นคือจุดแรกนะคะ ที่เราจะมาพูดกันว่าเราออกจาก situationship ได้อย่างไร อันดับแรกก็คือกลับมามองดูตัวเองค่ะ กลับมาดูเป้าหมายของตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วมันคืออะไร เราต้องการที่จะมี healthy relationship คือมีคนที่จะสามารถเดินหน้าต่อไปกับเราในอนาคตได้ ไม่ใช่แค่ว่าคบกันวันนี้ ไม่แม้แต่จะคบกันในวันนี้ ไม่แม้แต่จะให้สถานะหรืออะไรใดๆกับเราได้ แล้วมันจะเดินต่อไปข้างหน้าได้ยังไง ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่ถามจริงๆ เอาตรงๆว่าตัวเราโอเคกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆใช่ไหม สำหรับใครนะคะที่โอเคกับการอยู่อย่างนั้น โอเค เราไม่ว่ากัน I respect your decisions, all of it, all of it, but for me at that time, I came back to myself and then I realized it myself, is this what I really want? เป้าหมายของเราคือยังไง เป้าหมายของเขาคือยังไง ถ้ามันไม่ตรงกันตั้งแต่แรก แล้วเรายังดันทุรังที่จะแบบไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ให้หยุดก่อนนะคะ แล้วก็หันกลับมาดูที่ตัวเราว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม อันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ข้อที่2ก็คือพยายามอย่าหาเหตุผลให้เขา เพื่อนๆ อย่าคิดว่าใครจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเราได้นะคะ ถ้าเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลง เขาก็จะทำด้วยตัวของเขาเอง เขาก็จะทำด้วยตัวของเขาเอง ไปแล้ว ไปตั้งนานแล้วนึกออกไหม อย่าคิดว่าไม่เป็นไร ทุกอย่างจะต้องใช้เวลา เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็จะเห็นคุณค่าของเรา เราดีขนาดนี้ เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยหรอ อะไรอย่างนี้ Do not being delulu, I'm telling you. Listen to me, sis. Don't be delulu. ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเอง ต่อให้เราทำดีแค่ไหน แสดงออกแค่ไหน อยู่กับเราแล้วชีวิตดีขึ้นนะ เราดูแลใส่ใจ ให้อภัย ให้ความรัก ให้ความรู้สึกดี ทุกอย่างแค่ไหน แต่ถ้าเขาไม่อยากเป็นแฟนกับเรา ก็ไม่ให้ยอมรับในตรงนั้นนะคะ แล้วก็อย่าหาเหตุผลอะไรให้เขา ให้รับฟังและยอมรับในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาบอก ไม่ว่าจะทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ให้เรามองตามความจริงนะคะ ต่อให้เขาพูดดียังไง แต่ว่าถ้าการกระทำของเขามันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาพูด like the action is not aligned with the words, then you have to realize it and be realistic with it. อยู่กับความเป็นจริง ยอมรับความจริง แล้วก็ไม่ไปเปลี่ยนแปลงใคร ข้อที่ 3 อย่ายึดติด โอเคเลยอันดับหนึ่งอ่ะเรารู้และมาถึงข้อนี้และเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเอาตัวเองออกมา แต่ถ้าเรายังยึดติดกับความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ใน comfort zones, like it's my comfort zone, what if I took myself out of the situation, then I would not find anybody that's gonna like being like this ever again. No, sis, there are plenty more in the world for you, lining up for you. You just have to come back and love yourself first. Love yourself first before searching for other people to love you or giving all the love for you, because doing this is not calling self-love. การที่เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สำหรับเรา แล้วเรายังไม่ดึงตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นเนี่ย มันก็ถือว่าเราไม่ respect ตัวเองแล้วนะ การที่แบบ comforting ตัวเองตลอดเวลาว่าเออไม่เป็นไรให้เวลาให้เวลากับเขาก่อน หรือแบบเออเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็อะไรเงี้ย มันไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้น ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันจะไม่ไปไหน มันจะไม่เดินหน้าไปทิศทางไหนในอนาคตได้ ก็ควรที่จะดึงตัวเองออกมานะคะ อย่ายึดติดกับณเวลานี้ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นเสมอ I believe in the universe. The universe will always have the way for you. Trust in the universe, like trust in the process, and take yourself out from the situation is the best decision and it's the best thing that can happen to you. ข้อต่อไปข้อที่ 4 Do not put others' needs before you. อย่าให้ความต้องการของคนอื่นมาเป็น priority ของตัวเราเองนะคะ เราอาจจะมีความคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาบอกว่าอย่าไปแบบเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเรา มันก็จะต้องเป็นแบบนี้เนาะ การที่เราเนี่ยจะเอาตัวเองออกมา เขาก็จะแบบมีการฉุดรั้ง ฉุดยื้อ on and off แบบมามาหายหายเนาะ อย่าไปเลยอะไรเงี้ย เธอต้องเข้มแข็ง เธอต้องเข้มแข็ง แล้วก็ ยึดมั่นในความรู้สึกของตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ อย่าใจอ่อนกับอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ อย่าให้ความสัมพันธ์นี้มันมาฉุดรั้งเธอไว้จากสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราอาจจะเจอใครก็ได้ก็แล้วแต่ในอนาคตแต่เรามีความเชื่อมั่นเสมอว่าเราจะต้องได้เจอกับสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้าเสมอ วันนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ได้ดีเลยกับใจเรา แล้วทำไมเรายังจะต้องเอาใจไปผูกติดกับสิ่งนั้น แล้วยังแคร์ความรู้สึกของคนคนนั้นมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง สุดท้ายก็กลับมา connect กับตัวเองนะคะ กลับมาใช้เวลากับตัวเองมากที่สุดเท่าที่ต้องการได้เลย ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องโหยหาความรักหรือจะต้องมีใครมาแทนที่หรือว่ามาทดแทนคนคนนั้นใดๆ ใช้เวลากับตัวเองให้มากที่สุดให้เต็มที่ที่สุด กลับมา healing กับตัวเอง กลับมามองว่าเราโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้มากจนเกินไปไหม ยังมีสิ่งรอบๆตัว คนรอบๆตัวสิ่งต่างๆ ให้เราไปโฟกัสได้หลายๆเรื่องในชีวิตเลย ความรักก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ การที่มีความรักที่ดี การมีคนหนึ่งคอย support คอยดูแลเป็นกำลังใจหรือว่าคอยพูดคุยกัน มันเป็นอะไรที่ดีแบบ I'm so appreciated that's like to have the person that I can share things with in my life. แต่ in some certain point in time that when you really need the healing, then don't use other people for your own sake. Come back and heal with yourself first. กลับมาดูใจตัวเองก่อน กลับมาให้ความรักกับตัวเองที่สุด อยากจะทำอะไรทำ อยากจะไปโฟกัสอะไร โฟกัสเลย อยากหาเงินให้ได้เยอะๆ ไปหา อยากเสริมสวย อยากแต่งหน้าสวยๆ อยากแต่งตัวสวยๆ อยากไปเที่ยวหรือทำอะไรที่อยากจะทำ ทำ อย่าให้มีอะไรมาฉุดรั้งเราเอาไว้ อย่าให้มีอะไรมาแบบดึงเราไว้ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้มากจนเกินไป เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ rely on just like one area เรารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดี เพียงแต่ว่าการที่เราเนี่ยไปโหยหาหรือว่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยต้องโพสต์ว่าแบบเฮ้ยฉันโสดนะ ฉันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ มันค่อนข้างที่จะดูเป็นพลังงานลบนะคะ มันคือพลังงานที่แสดงออกมาว่าเรากำลังขาดสิ่งนี้ แล้วเราเนี่ยก็จะดึงดูดความขาดกลับมาอีกเป็นเท่าตัว การที่เราเนี่ยไปโฟกัสว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก มันไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นเลยถูกต้องไหมคะ มันก็จะไปทำให้แบบ เอ้ยหมดพลังจังเลย ไม่มีกำลังใจเลย โอ้วันนี้ไม่มีใครให้พูดด้วยเลย หรือว่ารู้สึกเหงาหรืออะไรใดๆ สุดท้ายเนี่ยควรกลับมาดูตัวเอง แล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองมากพอ เราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตเราขาดอะไรเลย แล้วมันก็จะดึงดูดมีพลังที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านี้กลับมาหาตัวเราเอง ทำอะไรเพื่อตัวเอง รักตัวเองมากๆ แล้วก็พลังดีๆมันจะส่งออกมาจากข้างในสู่ภายนอกเองนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราเชื่อมาเสมอ แล้วก็สุดท้ายก็การที่เราจะเยียวยาจาก situationship ได้สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่เรารู้ตัวเอง รู้ว่าอะไรที่ทำแล้วมันดีต่อใจเรา รู้ว่าเราควรที่จะออกมาจากจุดนั้น จุดนั้นไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไป นั่นคือก้าวแรกและก้าวที่สำคัญของเราแล้วค่ะ ทุกคนก็อยากฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอยากจะให้เราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Saravkx ช่องนี้ด้วยนะคะ Saravkx นะ เราจะได้กลับมาเจอหน้ากันอีกค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอในวันนี้ Sending you so much love and light no matter where you are, and see you guys on my next video. Bye. Mwah.